ต้องสิเต็มตาแล้ว เฮาก็เข้ามา
เอาไปเฮ็ดตามกระปุก
นี่ เอา ใครก็บ่ได้ตัวเนาะ
ว่าหนึ่งที่จะเอาไปเก็บกระตานี่
เห็ดถ่านได้ก็มาหลายแท้พี่น้องเอ้ย พุ้น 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 พุ้นก็เห็ดถ่าน นี่ก็เห็ดถ่าน พี่เห็ดถ่าน เจ้ามันหลายให้มาเอาเด้อ ข้อยพอแล้ว สิเต็มตาแล้ว พี่ก็เห็ดถ่าน เอาพุ้นพี่น้อง กับนาลี ยายแก้ว หัวหน้าทีม เจ๊จัน <laughs> เข้าดงเข้าป่า โอ้ <laughs> เต็มตา เอาเห็ดถ่าน เห็ดถ่าน นายเห็ดถ่านหลาย ยายแก้วว่าบ่เอา หั่นเต็มๆ
ขาใหญ่
เอาไปมาใส่เห็ดไข่เขียวพุ้น
ขึ้นไปนี่บ่เฮา
เฮาก็เข้ามา
เออ ตั้งขึ้นไปนี่
มาลี
ตั้งหน้าขึ้นไปนี่เด้อ ห้ามสวนกันเด้อบัด
เจ้าบาดจะเต็มตาแล้ว เห็นบ่ เก็บให้หมู่เด้อบาดนี่เต็มตาแล้วพุ้น มุ้ยหม่องสิใส่แล้ว โอ้ เป็นแต่เห็ดถ่าน คือหมานแต่เห็ดถ่านน่ะ แม่ยายลีเจ้า พุ้น โอ้ <laughs> น่ะเห็ดถ่าน เป็นลิ่มเป็นลิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย คันเจอเห็ดถ่านบ่ได้ไปไกลดอก เต็มตาแล้ว เอ้ย เอาเด้อผู้ใดสิเอา ข้อยบ่เอาดอก ข้อยหลายแล้ว โอ้โห พุ้น เต็มตามากล้องแม่ยายลีเจ้า มือนาลีคนสวย
ประจำหมู่บ้าน
ประจำหมู่บ้าน <laughs> พุ้น เก็บเห็ดหมานพร้อมเด้อนี่
เออ
โสดเด้อ โสดเด้อพี่น้องเด้อ
โสดเด้อ
โอ้ พุ้น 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 ย่างมา ย่างมา พุ้น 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 เต็มตาพุ้น <laughs> เต็มตา ว่าเนี่ย แม่แก้วของเจ้าก็เต็มตาคือกันตัวนี้ โอ้ ผลประกอบการ สามคนสามตา อะยะ พุ้น คนสวย พุ้น พุ้น เออ เห็ดไข่เขียว หมู่หนึ่งติ พุ้น ยายแก้วก็เต็มตา เจลี่จะสวด เออ <laughs> สวดคัก พุ้น พุ้น เมือ เมือบาดนี่เต็มตาแล้ว พุ้น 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 ตาไผตามันล่ะของเมือ